เฮ้ยอย่านะอย่านะมึง
สิบเลยเหรอ
เข้าดิมึงเข้าดิ
ไม่เป็นไร
เฮ้ยแล้วมันไกเซอร์นี่นะ มิคาเอลไกเซอร์ เออกูแลกอยู่
เออกูก็แหลกอยู่เหมือนกัน
ต้นเกมใครจะตีเขาตีได้เลยตอนเนี้ยเขากำลังแบบเขากำลังตึงเลย
กราบสวัสดีทุกท่านนะครับอยู่กับเกม Roblox อะไรไม่รู้ ลืมชื่อ
พี่ถือป้ายแล้วก็เดินเดินข้ามถนนมันมันจะมีรถผ่านไปผ่านมาแล้วรถแต่ละรถก็จะต่างต่างกันไป
ใช่ใช่ใช่แล้วก็บอกว่าสวัสดีครับผม
โอ้ไม่
ชากลาง
ขอบคุณไม่ต้อง
เฮ้ยอาโมเต็มเลย
Are you sure about that?
ยังยังไม่ถึงไหน
โอ้ยพี่ระวังพี่นี่นี่
Why are you running? Why are you running?
เฮ้ยไม่มีอาวุธโดนนอนกัดช่วยด้วย
ไม่ช่วย
โอ้แบบมาอ่านข้อความ
Baby, you got something in your nose. Sniffing that K, did you feel the hole? Hope you find peace for yourself.
ไม่พอพอเล่นหมดนี้ปุ๊บรถแม่งมาพร้อมกันหลายๆคันอ่ะแล้ว
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยฟิสิกส์
ช่วยกูด้วยช่วยกูด้วย
ฮะคือไง
จะเป็นอันดับหนึ่ง
คือคือพี่ต้องโบกรถอะแล้วพี่ขึ้นไปแล้วใครได้ไปไกลมากที่สุดชนะ
ขึ้นยังไง
เองเขาอยู่เองเขาอยู่เก้าเองเขาอยู่เก้าร้อยเมตร
เอ้ยไอ้น้องเขาแม่งโชคร้ายจังเลยตอนเนี้ย
เองอยู่อันดับหนึ่ง
เขาโดนโชว์เขาเขาโดนโชว์
ไม่รู้ เล่นไม่เป็น
เล่นไม่เป็น
เฮ้ยน้ำมันกล่องมาริโอเสร็จกูเทคมา
อะไรเดจาวู
หูเท้าโหลน
ตายแล้วเรามาบุกที่นี่
A few minutes later.
ไม่พี่กินเลยไม่รู้แล้วมันก็บั๊ก นั่งยังไงอ่ะ มันนั่งยังไง
ก็ขึ้นไปบนรถไง
อ่ะ
เฮ้ยพี่หมูพี่หมูอย่าอาศัยรถของคนอื่น
เขาเพิ่งดูเราคือแลนเซอร์ยิงโดนตัวเองได้
กำลังจะเข้ารถแล้วแม่งโดนชนแล้วก็เด้งอยู่ข้างบนเลย อะไรวะงง กูต้องฟักเอ้ย
โอ้ย
โอ้ยโอ้ย lucky block lucky block โดดแม่งเลย โอ้ พี จี
มันคืออะไรวะ
กูส่ง lucky block ด้วย อาร์ พี จี เซล
อาวุธ
ええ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 
อ้า ขึ้นรถยังไงวะ โอ้ยใครยิงหัวกู กูฮิว
มาแล้วแล้ว โอ้
เอ้า อะไรไม่รู้ ยังงงอยู่เลยเกิดอะไรขึ้นเอ้ยหลบหลีก
เขาเห็น เดี๋ยว
เอ้ยเอาไตสติง
เขาเห็น ไอ้ไอ้นกมันหมายความว่ายังไง
เฮ้ยหลบหลีกแทรกซึมตีลังกา
ไอ้นกเขารู้ไหมเขาเจออะไร
โอ้ย
เขาเขา
เจอ
เขาเขาเจอเรียนดีโต
ลุง
กันนั่น ไม่ตกหิน
ลุงไปไป ไป
ไอ้นกเรนเดียตกหินมันหมายความว่าไงวะ
นั่นชี้อะไรวะน่ะ ไปชนเลยลุง
ดิน
ลุง go go go
เมื่อกี้เขา
อะไรเปล่าเรนเดียตกหิน
go
ดินเมื่อกี้เขาเขาสุ่ม lucky block อะแล้วเขาได้นาฬิกาทรายอะแล้วแล้วเขาไม่ได้อ่านคำอธิบายมันแล้วเขากดใช้แล้ว
ขึ้นรถยังไงวะ
แล้วมันเหมือนจะเป็นการ teleport อะ
ขึ้นรถยังไงไม่เข้าใจ
แล้วเขา teleport มาแล้วเขาก็ขึ้นระดับ
เงา
มันเป็นการ teleport ไป
ว้าย
ที่สิ่งหนึ่งที่
พี่โมแซงหน้าไปแล้วต้องฆ่าพี่โม
มึงขับเป็นไหม อุ้ยโอ้ยเยติลาก่อนโลก เอา
หลบกระสุน
ไอ้เหี้ยเยติ ลาก่อนโลก
ตาย
ไม่เป็นตัวใหญ่ๆที่ตามเขาอยู่เนี่ย
เยติมันวิ่งมา สิ่งสิ่งเดียวที่จะช่วยเขาได้คือ เยติก็คือ รถ
เอาจริงดิ
โอ้โหพี่มาพี่แม่งมีเป็นขบวนแห่ตอนเนี้ย
เช่นกันพี่
ตอนนี้
เยติจระเข้ คนมีปืนไอ้เหี้ยนายพรานมียันตัวตลก เจอขบวนแห่ร้ายร้ายแรง
ตอนนี้มีมูประมาณแปดตัววิ่งไล่หลังเขาแล้วก็มี
ตำรวจ
hunter ประมาณสิบเอ็ดคน
โอ้ยใครไม่
ทำดีทำดีมากทำดีมาก
เยตินี่
A few minutes later.
รถรถมันจะไม่มาสามสิบวินะ
ก็จริงเนาะแต่ข้างหน้าแต่มันมีอะไรสักอย่างหนึ่งตามกูอยู่เป็นแบบเป็นเขามันแปดตัว
ไม่เพื่อนไม่ได้ตามเองเองไม่ได้แค่สัตว์ประหลาดด้วยเองเดินตามแล้วเขาไม่น้องหลบไปด้วยนะ
โอ้จระเข้เยติตำรวจ มีอะไรอีกไหมมีอะไรอีกไหม
นี่ยากว่ะ ยากเกินไปอะ
โอ้ยที่ตำรวจแม่งอย่างโกงเลย
เฮ้ยไม่ไม่ยาก ข้อดีอย่างน้อยมันจะมี lucky block ให้เรา
แม่ตำรวจก็วิ่งไล่โจรก็มีมูสก็มาเออดี แม่ตำรวจอยู่มามาจับผมเลยจับผมเลยผมอยู่หน้าสอนอเนี่ยจับผมเลย
เดี๋ยวเขาชนให้
มา เออดีเหมือนกันนะแต่ว่ามันมันไม่ต้องก็ได้ พี่โมผมจะทำอย่างหนึ่ง
ไป
ปึ๊บ ปึ๊บปุ๊บอ้าวใช้ดิ
โอ้โห
โอ้มอน
ตอนแรกเขาเห็นกอง lucky block เป็นตัวไอเซลอะ มันเหลือเหมือนกันนะ
ลุงมาผิดจังหวะลุง
เบลอเรา รถแล้วมันปิดปิดปิดหลายรอบจัดเลย
ไปสิตำรวจตำรวจไปไอ้แม่งไอ้ควาย อืมไปเลย
คือเจอจอมเวทจะควรทำยังไง
โอ้ยจอมเวทจอมเวทมันเป็นหมู่บ้านซึ่งมันเป็นหมู่บ้านที่ของดีมากมันจะมีคาถา
น้ำมันจะทำอะไร
คือแบบกูแบบอดทนอดทนรอแบบนานมากมาก แล้วแบบรถมันไม่มาสักทีเว้ย แล้วแบบพอกูตายรถไม่งมาเลย
อ่าใครใคร ไม่ใครใครอดทนรอเลยนะอ๋ออ๋อได้ได้อยาก
มันให้
Why are you running?
อยากอดทนรอรถเหรองั้น บล็อกไปเลย
Why are you running?
โอ้ย
คืออะไร
โทษที
อ้าว อะไรวะ คืออะไร ไม่รู้ฟัง ไม่รู้ไปแล้ว
เต็งเขาอยากบอกสิ่งหนึ่งว่ะ
เบรอเขาไม่ติดระเบิดไปที่ตัวเองแล้วก็
Sorry
ไอ้พวกเหี้ยกูได้อาวุธแล้วมาเข้ามาด่าหน้าเข้าไปเลย
ยิงดิ
เจอดาบ Star Wars
A few minutes later.
ตอนจบมันจะบอกว่า มึงโป้แล้วมันก็เด้งออกเลย
กูเจอกูเจอนั้นน่ะกูเจอตำรวจสองคนยิงกูอยู่แล้วกูก็เจอกวางมูสแล้วกูก็เจอจระเข้อีกสองตัว
เฮ้ยอย่างน้อยก็ดีกว่าเย
แล้วลุงแม่ง คือลุงแม่งพาพี่มาส่งไหนไม่รู้ตอนนี้
ที่นั้นเรียกว่าเยเยติแม่งเตะเตะ แม่งลอยขึ้นบนฟ้าแล้วก็ขับไปเลย
มันเก่าไว้ อ่ะ ให้มาทำไม
พี่อยู่กี่เมตรแล้วเดี๋ยวพี่
ไม่รู้ อยู่ไหนไม่รู้เนี่ยลุงคือลุงมันบั๊กแล้วมันออกนอกเส้นทางมาไกลมากอะ
กระสุนไม่ก็ลูกปืน
อืมใช่
โอ้โหแล้วแม่งอย่างโกงแม่งดันดันรถได้
เอามาจังหวะนี้เราปิดถนนกันดีกว่าก่อนตาย
โอ้โห แม่งดันรถสัตว์รถดีเสือกโง่ไอ้เหี้ยเอ้ยโอ้โหตำรวจ
ออกเลยพี่
เหลือเชื่อ
เอางี้เอาง่ายคอนเทนต์หรือ
แต่มีเวนูมันคอนเทนต์อยู่แล้วอะ
ไม่มันยังไม่คอนเทนต์
อ่ากูอยู่หน้าเซได้เวลา
ธรรมดา
สำหรับกูนะ
Baby, we built this house on memories. Take my picture now, shake it till you see it. And when your fantasies become your legacy, promise me a place.